สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับวันนี้ก็มีตู้ใหม่เข้ามาเนาะ เป็นตู้ HeroFestAbsolute นะครับผม ก็เป็นตัวของตัวตระกูล Spy นะครับผมมาพร้อมกับ quest ไอตัวของ quest Spy เอ่อ Spy ไหนวะ นี่นะครับ Spy in the Shadow นะครับผมเป็นตัวตระกูล Spy นั่นเองนะครับ ซึ่งมีตัวใหม่ที่เข้ามาสองตัวเนาะก็คือตัวของ ไอริใช่เปล่าอ่านว่าไอริหรือเปล่า กับตัวของ ชารอนนะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาแปล skill ให้ทีหลังเนาะส่วน ถามว่าตู้เนี้ยควรเปิดไหม แนะนำว่า เปิดการันตีครั้งเดียวก็พอครับผมสำหรับมือใหม่นะ เพราะว่าแต่ละตัวจากตู้เนี้ยใช้ค่อนข้างจะยากนะครับผม ในส่วนตัวของ Shadow ไอ Shadow Swaron ไอริเนี่ย ก็เป็นตัว damage ธาตุดินนะครับซึ่งมันจะแรงได้เนี่ยมันก็ต้องมีทีมมีทีมให้ก่อน ส่วนตัวของฟอร์เต้อันนี้ก็เป็นตัวของใช้ nuke ธาตุมืดซึ่งถ้าเกิดไม่มีทีมตัวอื่นก็ ไม่จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ส่วนตัวของชารอนก็ข้ามไปเลยครับผมไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนกัน ตัวของ ดี ซี ก็เป็นตัวเก่งครับผมจะเป็นตัว late game เป็นตัวท้ายเกมตัว end game นั่นแหละ end game มากเพราะฉะนั้นมือใหม่อาจจะยังไม่ได้ใช้แต่มีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผม ส่วนชิกิก็ข้ามไป นี่จากตัวนี้มันจะมีมันจะมีตัวประมาณพวกนี้เนาะก็แนะนำให้สุ่มการันตีครั้งเดียวก็พอครับยกเว้นว่าใครจะอวยอะไรเป็นตัวเป็นพิเศษนะครับผมใครจะอวยก็สามารถมาเปิดหาตัวนี้ได้แต่มันจะไม่การันตีว่าจะได้ห้าดาวนะ ก็วัดดวงกันไปเลยแล้วกันผมก็ลองสุ่มมาการันตีทีนึงแล้วไม่ได้ก็ช่างมัน <laughs> ส่วนตัวของทูก็สุ่มไว้ก็ได้นะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันสุ่มแล้วมันได้หินเรนโบว์หรือว่าได้หินเอาเอามาแลกทูของมัน เพราะผมผมไม่ได้กดเพราะผมไม่ได้อยากได้ทูของพวกนี้ก็เลยแบบเก็บเพชรไว้ดีกว่า รอตัวละครไป ส่วนถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่รีวิวตัวของเกรหรือพวกเอลซ่าหรือว่าตัว collab ของตัว Fairy Tail นั่นก็เพราะ ผม สุ่มไม่ได้สักตัวเลยก็เลยไม่ได้จับมารีวิวนะครับก็โอเคเนาะ จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับถามว่าตู้ควรเปิดไหมนะ สรุปอีกทีนะครับผมควรเปิดไหมควรเปิดแค่การันตีครั้งเดียวพอครับแต่ไม่ควรถลุงหาถ้าเป็นมือใหม่ที่ไม่ได้ต้องการตัวอะไรเป็นพิเศษแต่ถ้าใครแบบมีทีม nuke มืดแล้วเงี้ยแล้วขาดโฟเต้ตัวเดียวเงี้ยก็จะเปิดหาก็ได้นะครับผมเนี่ยไหนก็มาละ ฟอเต้ โอเค ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.